การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อวานนี้เรื่องมีอยู่ว่านายพานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดใดนายพานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดใดเดขอมดนายพานคนนี้เป็นคนขี้เรศแต่หน้าตาดีที่สุด,ดนายพานเป็นคนมีรูปร่างสูงเหมือนคนแคบ <c oughs> คนตีเลส <c oughs> พอเหมือนหมูและหัวล้านดกดำเงาเงา <c oughs> นายพานหลงทางอยู่ในป่าลึกที่มีตึกรามบ้านช่องมากมายอยู่มาวันหนึ่งนายพานได้พบกับม้าดําตัวสีขาว<ม>านายพานจึงจับม้าขาวตัวสีดํานั้นเอาไว้เพื่อใช้เป็นพานะนายพานกระโดดขึ้นขีมม่ม้าม้าวิ่งโลยควนฝุ่นตลบน้ำครึ่งแข้งเมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่งก็พบกับจระเข้ตัวหนึ่งนอนอยู่บนต้นไม้สองต้นนายพานไม่รอช้ารีบชักปืนสั้นยาวเก้าศอกปืนสั้นยาวเก้า มาป้องกันตัวนายพานยิงออกไปหนึ่งนัดเสียงดังปังปังปังระสนเจาะเข้ากระโหลกแต่ไม่ทะลุผิวหนังของจระเข้จระเข้ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้นอนตายตาปิบๆรับสนิทไปเลยตังจากนั้นนายพานก็นําเนื้อที่กระดูกของจระเข้มาย่างไฟในหม้อต้มน้ําเดือดแล้วเพื่อนําไปหานเย็นแต่กินตอนเช้าอะไรวะเพื่อเป็นอาหารเย็นแต่กินตอนอะไรของมันวะ